พี่เติมน้ำมันอ่าหนึ่งถัง
อืม
วิ่งได้เดือนหนึ่งประมาณ
หนึ่งถัง
ใช่หนึ่งถังก็ตกประมาณ
เดือนหนึ่ง
สองพันไม่เกินสองพันสาม
เริ่มต้นธุรกิจไม่ง่าย แต่ถ้ามีรถคู่ใจดีสักคัน มันก็ช่วยให้เราเนี่ยไปได้ไกลยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ เราจะพาไปดูรถฟู้ดทรัคอีซูซุที่ออกแบบมาเพื่อคนทำมาหากินตัวจริง ตามมาดูกันค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปคุยกับพี่เปรมซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะคะ ตามมาค่ะว่าพี่เขาจะทำธุรกิจอะไรนะคะ แล้วทำไมถึงเลือกใช้รถเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่เปรม พี่เปรมนะพี่เปรมทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าทำเกี่ยวกับ food truck ครับผม
อ่าฟู้ดทรัคทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นอีซูซุคันนี้
ก็ปกติก็คือเป็นใช้ Isuzu เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วที่ทางธุรกิจที่ออฟฟิศนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
Isuzu ก็มีตั้งแต่สี่ล้ออ่ากระบะคอกตู้ทึบแล้วก็รถหกล้อรถส่วนตัวก็เป็น
อืม
Isuzu ทั้งหมด
แปลว่าที่เราใช้อยู่คืออีซูซุมาก่อน แล้วมันมาเป็น
ใช่ครับ
truck ได้ยังไง
ก็มันพอดีมีธุรกิจใหม่ที่ไปรู้จักกับพี่สาวของแฟน
อ่า
เขาทำเกี่ยวกับบะหมี่อยู่
อืม
อืมคราวนี้ก็เลยลองเอามาทำเป็น food truck ดู
เริ่มเลย
ใช่เริ่มเลยเพราะว่า food truck อ่ะมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเลือกที่ขายได้
อ่า
อ่าเราไม่ต้องจำเจอยู่กับที่ตอนแรกคิดเริ่มแรกจะเปิดหน้าร้านก่อนอืมแต่มองไปมองมาแล้วการเปิดหน้าร้านคือเราต้องนั่งรอลูกค้า
อืม
แต่ถ้าเราทำเป็นรถเราสามารถวิ่งหาลูกค้าได้
อ่าแล้วทีนี้ค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกเอารถอีซูซุมาทำเป็นฟู้ดทรัค
อ่า คืออ่าชอบตรงสัมพันธนะมัน
อืม
อ่าคือช่วงล่างเครื่องยนต์ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเพราะรถทุกคันใช้มาสี่ห้าปียังไม่เคยทำซ่อมเครื่องสักคัน
นี่นะคะ
มีแต่ดูแลรักษาภายนอกทั่วไปที่
เขาเรียกว่าแบบการันตีมาแล้ว
การันตีใช่ครับเรื่องเครื่องยนต์ผ่านหายห่วงแล้วก็พอมาลองเครื่องสองจุดสองเนี่ยความรู้สึกว่าเครื่องสมรรถนะเครื่องยนต์อ่ะดีดีขึ้นกว่าเก่าดีกว่าหนึ่งจุดเก้าเยอะเลย
อ๋อตอนนี้เราเป็นตัว สองจุดสอง กันแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ครับสองจุดสอง
อ่ะแล้วพอเอามาต่อคือขึ้นโครงสร้างเป็นรถเป็นฟู้ดทรัคแล้วเรื่องของ body เรื่องของการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ขับดีอ่าช่วงล่างก็ดีช่วงล่างพี่ไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างเลยนะมีแต่ด้านหลังก็แค่เสริมแหนบเพื่อรับน้ำหนักตู้อ่าส่วนช่วงล่างก็เดิม
อืม อ่าแล้วพอพี่ไปบอกว่าเมื่อกี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง แล้วนะคะพออันเดิมเป็น หนึ่งจุดเก้า พอเป็น สองจุดสอง บางคนก็ว่าพอเครื่องใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะกินน้ำมันหรือเปล่าบอกไปเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ๆไม่กินครับไม่แตกต่างกันเลยกับหนึ่งจุดเก้าใช่ไม่แตกต่างกันเลยเพราะว่าเหมือนรถที่วิ่งอ่าอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมพี่เติมน้ำมันอ่าหนึ่งถัง
ประหยัดเหมือนเดิม อืม
วิ่งได้เดือนหนึ่งประมาณ
หนึ่งถัง
ใช่หนึ่งถังก็ตกประมาณ
เดือนหนึ่ง
สองพันไม่เกินสองพันสาม
พี่เดือนหนึ่งน้ำมัน
ถังหนึ่ง
สองพันสามร้อยเองเหรอ
ใช่
นี่คือ สองจุดสอง นะ
ใช่สองจุดสอง
โอ้โห
วิ่งทุกวันรถวิ่งทุกวัน
นี่คือ เหมือนมันลดต้นทุนเราไปด้วยเปล่าเหมือนช่วย save ต้นทุน
ใช่ใช่ครับช่วย save ต้นทุน
อา
มันเราก็จะคุม cost ได้อ่าทั้งแบบว่าเราจะรู้ว่าผ่อนรถเท่าไหร่ค่าน้ำมันเดือนละเท่าไหร่มันจะคุม cost ได้ตกเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ประมาณอ่าผ่อนรถกับค่าน้ำมันก็ตกประมาณห้าร้อยกว่าบาทต่อวัน
อา ต่อทุนต่อวันน้อยมากน้อยมากๆเลยถือได้ว่าคนที่อ่าเริ่มทำธุรกิจทำอยู่แล้วหรือว่าจะเริ่มต้นเนี่ยมันก็สามารถ
ใช่ ใช่
manage ได้ใช่ไหมคะว่า
ใช่ครับ
อ่าเราจะมีค่าใช้จ่ายต้นทุนเนี่ยเท่าไรยังไงนะคะ
ใช่ใช่
พอเอารถไปใช้งานจริงๆอะจะอยากรู้ว่าอ่ารถอีซูซุเนี่ยให้ความแบบสะดวกสบายต่อธุรกิจของเรายังไงบ้าง
มันก็สะดวกตรงที่เวลาเราไปจอดอะไรอย่างเงี้ยครับคือรถมันไม่ได้ใหญ่มาก
อืม เข้าออกง่ายอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เข้าออกง่าย
การออกตัวก็ดีเพราะเพราะว่าเวลาที่มันต่อมันจะมีน้ำหนักของตัวรถเพิ่มอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าเรื่องของการออกตัวก็สะดวกอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติครับไม่ไม่รู้สึกว่ามันอืดเลย
อานะคะ
อ่าเกียร์หนึ่งสองสามอ่าออกเกียร์สองไหวอะเอาง่ายๆบวกตู้ไปเนี่ยตู้เพิ่มไปน่าจะประมาณเกือบสองตัน
เนาะเพราะว่ามันขึ้นโครงเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
มีของข้างในอีกจะบรรทุกของอีกใช่ไหม
ใช่ครับ สามารถออกเกียร์สองได้เครื่องสองจุดสองไหว
นี่นะคะ แรงจริงนะคะ <chuckles> และก็จะอยากจะให้พี่เปรมค่ะฝากถึงพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่เขากำลังจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเนี่ยอยากจะฝากแบบเป็นแรงบันดาลใจให้หน่อยค่ะ
แรงจริง ก็ธุรกิจ food truck อะครับลองดูครับเพราะว่าอ่าตัวรถเนี่ยมันสามารถเลี้ยงตัวมันเองได้อืมแล้วก็ทำ food truck เราไม่จำเป็นว่าที่จะต้องขายแค่อย่างเดียวมันสามารถเปลี่ยนเป็นขายอะไรก็ได้อ่าเพราะว่ารถทุกอย่างอะมันอยู่บนรถหมดแล้วเราเปลี่ยนแค่ของที่เราจะขาย
อืม
เราสามารถวิ่งไปที่ไหนก็ได้หาลูกค้าที่ไหนก็ได้อ่าที่ไหนขายดีขายไม่ดีเดี๋ยวเราจะรู้เองว่ามันขายดีหรือขายไม่ดีขายไม่ดีเราก็ไม่ไปเราก็จะเลือกไปแต่ที่ที่มันขายดีเราก็ได้ยอดของเราทุกวันซึ่งรถมันก็
อืม
เลี้ยงตัวเองมันได้อยู่แล้วอ่าเราไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาแล้วเราจะไม่มีปัญญาผ่อนรถถ้าเราขายของทุกวันยังไงก็มี
อืม อืม
อืม
เหมือนเราเป็นเจ้าของธุรกิจที่เลือกตลาดของตัวเองได้
ใช่เราเลือกตลาดเองได้เราเลือกลูกค้าเองได้อ่าเราสามารถเลือกงานอีเวนต์ได้
อืม นะคะก็เรียกได้ว่า
อืม
food truck เนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าเหมาะกับการลงทุนสำหรับคนที่อยากได้อยากลงทุนครั้งแรกกับธุรกิจครั้งแรกนั่นเองนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็อย่างไรก็ขอบคุณพี่เปรมมากๆนะคะขอบคุณนะคะรถดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ถ้าเลือกรถอีซูซุคุณจะไปได้ไกลกว่าอยากมีธุรกิจในฝันแบบติดล้อมาคุยกับเราได้ที่ระยองอีซูซุเซลส์ค่ะอีซูซุเคียงข้างคุณเคียงคู่ไทยเพราะเรามุ่งมั่นเพื่อความสุขทุกบริการค่ะ
ครับ
ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อิซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอ